สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการ present scenario ที่ แปด โดย Extern ชนะการชนะนะคะ ค่ะสำหรับเอ่อ scenario ที่ แปด นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของ antiseptic ค่ะ โดยเราจะสนใจหลักๆใน สาม ปัจจัยด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกเนี่ยก็คือชนิดของ antiseptic ที่เรานำมาใช้ค่ะ โดยจะสนใจว่า chlorhexidine gluconate scrub เนี่ยสามารถลดจำนวน colony forming unit บนมือเนี่ยได้ดีกว่าไหมเมื่อเทียบกับ povidone iodine scrub ค่ะ หรือว่า alcohol rubs นะคะ หรือว่าเอ่อ antiseptic ingredient อื่นๆเนี่ยจะลด colony forming unit ได้ดีกว่าไหมเมื่อเทียบกับ aqueous scrub ค่ะ ปัจจัยที่ สอง นะคะ ก็คือดูเรื่องของ timing ในการ scrub ค่ะว่า สาม minute ของ initial scrub เนี่ยจะสามารถลด colony forming unit ได้ดีกว่าไหมนะคะ เมื่อเทียบกับ two minute scrub ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะดูเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการ scrub อะค่ะว่า nail pick หรือว่า brush เนี่ยจะสามารถลดจำนวน colony forming unit ที่เหลือบนมือได้ไหมค่ะ โดยเราจะไปดูเอ่อเรื่องแรกก่อนนะคะ ก็คือชนิดของ antiseptic ค่ะ Paper แรกที่เรานำมานะคะ ชื่อว่า Surgical Hand Antiseptic to Reduce Surgical Site Infection นะคะ ของ Cochrane Library ค่ะ เอ่อ paper เนี้ยนะคะ เขาก็สรุปออกมาได้ว่าจริงๆแล้วค่ะ มันไม่ได้มี firm evidence ที่บอกว่า antiseptic ชนิดไหนอะค่ะ ดีกว่าชนิดไหน แต่ว่าก็มีเอ่อบอกไว้ว่า chlorhexidine gluconate scrub อะค่ะ อาจจะช่วยลด number ของ colony forming unit บนมือได้เมื่อเทียบกับได้ดีกว่านะคะ เมื่อเทียบกับ povidone iodine scrub ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอะค่ะ clinical outcome อะค่ะ ก็ยัง unclear อยู่ค่ะ แล้วก็ paper นี้นะคะ ก็บอกไว้ว่า alcohol rubs with additional antiseptic ingredient อื่นๆนะคะ อาจจะช่วยลด colony forming unit ได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับ aqueous scrub ค่ะ สำหรับ paper ที่ สอง นะคะ ก็ชื่อว่า chlorhexidine alcohol versus povidone iodine ค่ะ โดย paper เนี้ยนะคะ เป็นการศึกษาเอ่อเรื่องของ skin disinfectant นะคะ ใน blood transfusion center ที่อิหร่านค่ะ ก็ paper นี้นะคะ ได้ outcome ออกมาว่าจริงๆแล้วค่ะ ก็ไม่ได้มี difference ใน rate ของ infection นะคะ เมื่อเทียบ chlorhexidine กับ povidone iodine ค่ะ ส่วน paper ที่ สาม นะคะ ที่นำมานะคะ ก็เป็น paper ที่ชื่อว่า chlorhexidine alcohol versus povidone iodine for surgical site antiseptic ค่ะ อันนี้ตีพิมพ์ใน New England Journal นะคะ ก็จาก paper เนี้ยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆ แล้ว chlorhexidine alcohol ค่ะ ก็สามารถลดจำนวน infection ได้ดีกว่า povidone iodine นะคะ แล้วก็ถ้าดูจากกราฟ Kaplan-Meier ทางด้านขวานะคะ ก็จะเห็นว่าเอ่อ day of เอ่อ probability ของ no infection นะคะ ของ chlorhexidine alcohol ค่ะ ดีกว่าด้วยในระยะยาวนะคะ สำหรับเรื่องที่ สอง นะคะ เรื่องเวลาของการ scrub อะค่ะ ว่า สาม minute initial scrub ดีกว่า two minute initial scrub ไหมนะคะ paper แรกที่เรานำมาค่ะ ก็จะชื่อว่า Surgical Hand Scrub in Relation to Microbial Counts นะคะ เป็น Systemic Systematic Review ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วค่ะ ก็ไม่ได้มี evidence support นะคะว่าเอ่อ two minute surgical hand scrub เนี่ยดีกว่า two three minutes คือมี clinical ต่างกันใน สองหรือ สาม นาทีอะไรอะค่ะ คิดว่าพอๆกันนะคะ Paper ที่ สอง เนี่ยเอามาจากเอ่อ duration of surgical hand scrub in orthopedic surgery ค่ะ อันนี้ค่ะ จาก paper เนี่ยเขาก็ได้ศึกษาว่าเอ่อ surgeon แต่ละคนนะคะ scrub กี่นาทีแล้วก็outcome ออกมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ได้ conclusion ออกมานะคะว่าจริงๆแล้วค่ะเอ่อ hand scrub สำหรับ surgical เนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม สอง นาที สามสิบ วินาทีนะคะ อันนี้จะ significantly ในการ reduce risk ของ post operative infection ได้ค่ะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่อง nail pick and brush ต่างๆ เนี่ยค่ะ ว่ามี different impact ของเรื่อง colony forming unit บนมือหรือไม่นะคะ จาก paper แรกอะค่ะ จาก American Journal นะคะ เรื่อง comparison of the efficacy of nail pick and brush used for nail cleaning during surgical scrub on reducing bacterial count ค่ะ อันนี้ค่ะ จริงๆ แล้ว conclusion ที่ออกมาก็บอกว่าเอ่อการใช้ nail pick หรือว่า brush เนี่ยในการทำ surgical scrub นะคะ ก็ไม่ได้ช่วย decontaminate อะไรเพิ่มเติมจากการล้างมือแบบปกติค่ะ แล้วก็ paper ที่ สอง นะคะ เรื่อง paper ที่ชื่อว่า Surgical Hand Antiseptic to Reduce Surgical Site Infection นะคะ อันนี้เนี่ยก็ศึกษาเรื่องการใช้ทั้ง nail pick หรือว่าใช้ทั้ง brush เลยอะค่ะ ก็จะเห็นว่าจริงๆ ก็อาจจะช่วยได้นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ significant มากนะคะ คือเขาสรุปออกมาใน conclusion ด้านหลังว่าจริงๆ ก็ unnecessary ในการใช้อะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จากการรีวิว paper ทั้งหมดนะคะ ก็คิดว่าเอ่อถ้าจำเป็นต้องเลือกใช้เอ่อ antiseptic ชนิดไหนอะก่อนที่จะทำการผ่าตัดเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มี firm evidence อะไรว่าแบบชนิดไหนดีกว่าชนิดไหน แต่ถ้าจำเป็นต้องเลือกจริงๆ ก็คิดว่าหลายๆ paper ก็พูดว่า chlorhexidine gluconate scrub อะค่ะ อาจจะช่วยลดได้ดีกว่า แม้ว่าตัว evidence อาจจะยังไม่ได้ strong มากอะค่ะ แต่ถ้าจำเป็นต้องเลือกจริงๆ ก็คิดว่าน่าจะใช้มากกว่าค่ะ โดย hand scrub time อะค่ะ ก็คิดว่าอย่างน้อยก็ควรจะเป็น สอง นาที สามสิบ วินาทีค่ะ ส่วนอุปกรณ์ในการ scrub อื่นๆ เนี่ย ก็ผลของทุก paper ก็เห็นตรงกันว่า unnecessary นะคะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นคำถามเรื่องว่า โควิด สิบเก้า pandemic แล้วก็เรื่อง vaccination ใน โควิด สิบเก้า เนี่ย มีผลต่อ hand antiseptic อย่างไรนะคะ ก็ paper แรกค่ะ เป็นการ compare hand hygiene compliance among healthcare provider นะคะ เทียบก่อนและหลัง โควิด สิบเก้า pandemic ค่ะ อันนี้เป็น review แล้วก็เป็น meta analysis นะคะ ก็จากผลนะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆ แล้วในช่วง โควิด สิบเก้า pandemic period นะคะ ก็จะเห็นว่า healthcare worker ค่ะ มี hand hygiene compliance ที่ดีกว่ามากๆนะคะ ในช่วงเทียบกับช่วงก่อนที่มีโควิดอะค่ะ ดูจากกราฟ forest plot ได้นะคะ ด้านล่าง แล้วก็จาก paper ที่ สอง ค่ะ Rigorous Hand Hygiene Practice Among Healthcare Worker Reduce Hospital Associated Infection During COVID nineteen Pandemic นะคะ จากกราฟด้านล่างค่ะ ในช่วงเอ่อ โควิด สิบเก้า pandemic อะค่ะ ก็จะเห็นว่า hand hygiene compliance นะคะ กราฟสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นอย่าง significant นะคะ แล้วก็จะเห็นว่า rate ของพวก device associated infection ต่างๆค่ะ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญด้วยค่ะ ก็คิดว่าแปลได้ว่าเอ่อ hand hygiene compliance ที่ดีขึ้นนะคะ ในช่วงโควิดเนี่ย ก็อาจจะทำให้ rate ของ infection ลดลงได้ด้วยค่ะ ค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ